เย้ เข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วง
นานาสาระ
ให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นอย่างไม่มีจำกัด
ย้ำว่าไม่มีจำกัดนะคะ
และคำถามที่เราถามในวันนี้ค่ะ คือเพื่อนๆชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหรือไม่ เพราะอะไร
นานาสาระ
ชอบเลี้ยงสัตว์ หรือไม่ชอบ เพราะอะไร
ชอบเลี้ยงสัตว์ค่ะ เพราะว่าเป็นเพื่อนคอยเล่นกับเราค่ะ
ก็ชอบเลี้ยงนะคะเพราะคิดว่ามันก็เหมือนเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มีความสุขก็เหมือนมีเพื่อนเล่นด้วยอะค่ะ
ชอบเลี้ยงสัตว์เพราะว่า เลี้ยงเป็นเพื่อนเล่นนะคะ
ชอบค่ะ เพราะมันน่ารักเอาไว้ดูเล่นได้ค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าบางทีเวลาเราเลี้ยงสัตว์แล้วสัตว์มันไม่เชื่องกับเรา มันอาจจะกัดเราได้ค่ะ
ชอบเลี้ยงสัตว์ค่ะ เพราะว่าแบบเป็นเพื่อนเล่นเราได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเลือกเรียนสัตวแพทย์ด้วยค่ะ
การเลี้ยงสัตว์จะทำให้เด็กมีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็มีความสุข การได้ดูแลสัตว์จะทำให้เด็กเป็นเด็กที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความเมตตากรุณา มีความเสียสละ มีความรับผิดชอบ และก็มีระเบียบวินัย ในขณะเดียวกันเมื่อเขาได้ดูแลสัตว์เนี่ย เด็กจะมีความมั่นใจในตัวเอง ลดความเห็นแก่ตัว แล้วก็มีคุณค่าในตนเองเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ